สวัสดีค่ะ ตอนนี้ได้เวลา 5 ทุ่มกว่าแล้ว ก็ใกล้อยากจะหลับแล้วแหละ แต่มีเด็กคนหนึ่งอยากจะขึ้นเตียง แต่เขาไม่ได้รับอนุญาต เด็กคนนั้นก็คือ นี่ค่ะ ภูริ นั่นเอง ภูครับ น้องภู ภู ขึ้นไหม สนใจจะขึ้นไหม ขึ้นเตียงกับมามี่ไหม ขึ้นไหม ขึ้นไหมครับ ถ้าขึ้น ขอมือซ้าย มือซ้าย มันลุกยากลุกเย็นขนาดนั้น ขอมือซ้ายลูก ภูขอมือซ้ายก่อนเร็ว ภูหลับหรือเปล่าเนี่ย ขอมือซ้าย มามี่ไม่ได้ดุนะ ทำหน้าซึม คอตกเหรอ ภูครับ ขอมือซ้าย มือซ้าย มือซ้ายลูก จะยังไงอะ อยากจะขึ้นหรืออยากจะนอนในกระเป๋า โอ้ สับประงกละ โอเค โอเค Good night นะครับ Good night หลับซะ ไม่เข้าใจวัยรุ่น งั้น Good night นะคะ บ๊ายบาย